สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Will Call You รายการดีๆที่มี VJ หน้าตาดีที่สุด วันนี้อยู่กับพิมพัฒน์แล้วก็อยู่กับคนนี้โลนัทของเรา
สวัสดีครับวันนี้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะครับมาแทนพี่มิ้นเนื่องจากพี่มิ้นไม่ว่างมางานนั่นเอง
เราไม่ได้เจอกันเนี่ยประมาณ 2-3 อาทิตย์เลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าด้วยภารกิจอะไรหลายๆอย่างก็คือวันนี้เป็น EP พิเศษอย่างที่นัทบอกไป เพราะว่าจะเป็น EP
EP ที่ต้องเสียน้ำตา
สุดท้ายแล้ ว ทุกคน จะมาบอกว่าเป็น EP สุดท้ายของรายการ Will Call You แล้วนะคะ เราก็เอาจริงรายการ Will Call You ของเรามีหลาย EP นะ เป็น 10 น่าจะ 10 EP แล้วนะคุณนัท
โอ้20ไม่ใช่เหรอ
20หรอโอ้
20กว่า
ขนาดคนจัดรายการจำไม่ได้คือมันก็ระยะเวลานานแล้วก็เยอะด้วยนะคะ จะร้องไห้ก็เป็น EP สุดท้ายของรายการ Will Call You ของเราซึ่งเป็นรายการที่ค่อนข้างที่จะจังไรนิดนึงอะใช่ไหมใช
ใช่ ส่วนใหญ่เป็นวีรกรรมของผมเท่านั้น
่ เอาจริงการของเราเนี่ยในเริ่มแรกตามชื่อเลย
เฮียมาก
Will Call You ก็เป็นรายการเกี่ยวกับให้หลาย ๆ คนได้โทรเข้ามาแบบเล่าเรื่องราวสุดแซ่บสุดเอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสไตล์การแต่งตัวของกินรอบรั้วมขหรือว่าทั่วประเทศเลยเรื่องราวอัปเดตต่าง ๆ ของเรา ในช่วงหลัง ๆ มาก็จะเป็นพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวที่มีผู้ฟังเนี่ยฝากมาในทาง inbox ทางบ้านเฮ้ยไม่กล้าเปิดเผยตัวตนว่าฉันเป็นใครฉันได้อยากมาเล่าวีรกรรมแซ่บๆก็ได้นะคะ แต่ด้วยความที่หลายๆอย่างรายการของเราก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปอาจจะแบบเฮ้ยพิมพ์พี่มิ้นนัดรายการ Will Call You ปิดไปแล้วเราจะมีรายการอื่นไหม แน่นอนว่าก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นต้องรอติดตามเลยว่าเราจะมีรายการอะไรที่เลิศแซ่บยิ่งกว่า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 
ขอ spoil ได้ไหมขอ spoil
spoil ว่าพูดด้วยเรื่องวีรกรรมของแบบรายการ Will Call You ของเราเนี่ย เอาจริงไหมจะเล่าว่าวันไหนที่มีพิมพ์กับนัดวันนั้นจะเผาพี่มิน
อ่ะ
วันไหนที่มีพิมพ์กับพี่มินก็คือเผานัดวันไหน
ใช่ จะเผาพิมพัฒน์
<laughs> วันไหนที่มีนัดกับพี่มินเผานี่
ขอถามตั้งแต่ทำรายการ Will Call You มาประทับใจ
ค่ะ
EP ไหนที่สุด
EP ไหนที่ประทับใจที่สุด มันจะมี EP หนึ่งทุกคนเป็น EP ที่บอกว่าสุดๆจริงๆ คือจะมีผู้ชายคนหนึ่งจำไม่ได้ว่า EP ไหนแต่ว่าเป็นช่วงแรกๆผู้ชายคนหนึ่งไปจับตูดผู้หญิงอยู่บึงบึงหนึ่งในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ช่วงแรกๆอ่า อ่า
บอกเลยว่าเราไม่สามารถเดาได้เลยว่าคนนั้นคือใครเอาจริงๆ เดาได้ไหมคุณนัทเขาคือใคร แล้วลักษณะรูปพรรณสันฐานไม่ค่อยเหมือนคุณนัทเท่าไหร่เอาจริง
อืม
EP ไหนที่ประทับใจหรอ ก็จะเป็น EP ที่แบบเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะความฉ่ำมงหยาอะไรของเขาแบบนี้คือ
อืม
ดีมากจริงๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยรายการของเราไม่ได้มีแค่การเล่าเรื่องว่าอุ๊ยอกหักบ้านแตกสะแหรกขาดเล่าเรื่องของกินไลฟ์สไตล์ที่ชอบร้านเหล้าที่โดนใจใครที่ว่าต้านแบบไหนเนี่ยเรามีหมดเลยรายการของเราครบรสจริงๆ ทุกคนสามารถกลับไปย้อนชมนะคะ EP ต่างๆของเราได้ใน Will Call You ซึ่งมีเยอะมากเอาจริง มีแบบว่าหอนงหอในมีดามงดราม่าอะไรในรั้วมอขอเยอะด้วยนะ แล้วก็อัปเดตสถานการณ์ตลอด เอาจริงมันไม่ได้มีแค่แบบ EP แค่นี้คือมันมี EP ที่แบบสนุกแล้วก็เยอะมากมันจะมี EP หนึ่งที่เล่าเรื่องหอพัก
อื
รอบมหาวิทยาลัยที่แบบว่าช่วงนั้นน่ะจะเป็นช่วงที่เด็กปี 1 2 3 เลยนะคะ ที่แบบเฮ้ยเจอพิษโควิดฉันไปเรียนที่บ้านแล้วเป็นการหาหอที่แบบแย่งชิงหอพักกันอะ EP นี้คือแบบสนุกมากแล้วก็ชอบมาก นอกจากนี้จะมีเรื่องราวที่เอาพูดตรงๆว่ามีเรื่องราวจังไร เรื่องราว 18 บวกอะที่ว่า 18 บวกนี่ไม่ใช่มีประโยชน์นะ เราพูดถึงเรื่องความรักใช่ไหมเรื่องว่าเฮ้ยการมีเซ็กนู่นนั่นนี่นะคะ ไม่ใช่เรื่องที่ผิดทุกวันนี้เราสามารถเปิดใจคุยได้ อายุเท่าไหร่ 15 16 17 ได้
อ่าอยากฟังเรื่องเซ็กของพิมพัฒน์จังเลย
ไม่มีค่ะไม่เคยเลย
อ่ามายังไงยังไง
ยังไม่มีแฟนเลยแต่ว่ามีป๊าป๊าเลยอ่ะไม่ใช่
อ๋อยังบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ ใช่ไหม
อะไรนะคะ
ยังบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่ใช่ไหม
พุดห่องอยู่
ไม่เคยผ่านมือชาย
ไม่เคย
อ่าผ่านอะไรมาบ้าง
<laughs>
<laughs> มีพิรุธนี่คือการหัวเราะกลบเกลื่อนเพื่อกลบพิรุธของตัวเองไว้นะฮะ
เนี่ยนะคะ เออ
ที่จริงแล้วเขามีอะไรบางอย่างอยู่
อะไร
<laughs> ดูจากรอยยิ้มและแววตา เหมือนกับว่าเอ้ยอะไรเนี่ยมันประสบการณ์ตรงอ่ะเปล่าเนี่ยอ่า
ไม่ใช คือจะเล่าว่ารายการของเราครบรสแบบ มันก็จะมี
อืม
EP ที่แบบว่า มีพี่ๆที่เป็นกูรูทางด้านความรักมาบอกว่าเฮ้ยการเป็นแบบอิชนีมันคืออะไรอยู่กับผู้ชายอย่างงี่เง่าอย่างขี้งอนก็ได้นิดหน่อย แล้วก็พูดเรื่องว่าการมีเซ็กที่ดีเนี่ยป้องกันนะ แบบนั้นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่อาย ฉะนั้นความรักเรื่องเซ็กเรื่องสนุกสนานกระโปกเฮฮาเรื่องของกินเรื่องไลฟ์สไตล์ที่เที่ยวครบหมดเลยในรายการของเรานะคะ ฉะนั้นจะบอกว่าเฮ้ย อย่างที่บอกไปคุณนัทรายการ Will Call You ไม่มีแล้ว จะเป็นรายการอะไรต่อไป เราอาจจะเปิดรายการใหม่ EP แรกแต่ยังไม่บอกนะ ว่าจะเป็นรายการแนวทางไหน แต่เชื่อว่าทุกคนฟังตอนนี้คิดว่ารายการของเราเนี่ย เราเป็นคนที่มีมาตรฐาน คงเส้นคงวารายการเรามั่นคงเรื่องจังไรตลอดมา 18 บวกทุก EP พูดประโยคไหนเข้าเรื่องนี้ได้ ฉะนั้นทุกคนคาดหวังว่ามันต้องมารายการแนวนี้แน่ๆนะเด็กๆที่กำลังรับชมอยู่อายุต่ำกว่า 18 ปีก็นะคะใช้จักรยานในการรับชมนิดนึงกับรายการของเราใช่ไหมคุณนัทร้องไห้ทำไม
ใช่เลยครับ เออหิวข้าว
หิวข้าวทุกคนเป็นว่าหอมปากหอมคอรายการของเราเนี่ยสรุปง่ายๆว่า Will Call You ของเรา EP นี้ก็เป็น EP ส่งท้ายนะคะ แต่ว่าเราจะมีรายการใหม่แน่ๆเร็วๆนี้วันนี้พี่มินไม่ได้มาไม่เป็นไรวันนี้พี่มินฝากมานะคะว่าเฮ้ยเรามาเจอกันเลยใน EP แรกรายการใหม่ในสัปดาห์หน้า แต่เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ารายการแบบใหม่แบบสับของเราจะมาในรูปแบบไหนแน่นอนว่ารายการของเราจะยังคงเรื่องสนุกสนานเฮฮาและยังมีสาระที่บวกกับเรื่อง 18 บวกอย่างแน่นอนคุณนัทใช่แล้วค่ะ
ใช่
โอเคเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะรายการของเรา Will Call You ดำเนินมาจนถึง EP สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรายการของเรามา ฉะนั้นเดี๋ยวเจอพิมพ์กับนัทแล้วก็พี่มิ้นในรูปแบบโฉมใหม่แบบใหม่แบบสับในรายการใหม่ ไม่แน่รายการหน้าพิมพ์กับพี่มิ้นอาจจะสลับสไตล์กันแต่งตัวนะคะ คนหนึงเป็นทาซานคนหนึงเป็นหมูป่า
มันแนวเดียวกันไม่ใช่หรอ <laughs> ทาซานกับหมูป่าก็อยู่ในป่าเหมือนกัน
นะคะโอเคจะเป็นยังไงนะคะอย่าลืมติดตามกันนะคะเรามีรายการใหม่แน่ๆส่วนใครอยากจะรู้ว่าเฮ้ยที่บอกมาว่ารายการของเรามันมีสาระและมันมีความจังไรนี่มันจะแค่ไหนสามารถกลับไปดูได้นะคะใน YouTube ของเรา Will Call You นะคะมีพิมพ์นะคะนัทแล้วก็พี่มิ้นนะคะส่วนรายการหน้าของเราจะเป็นอะไรนั้นทุกคนอย่าลืมติดตามกันนะคะวันนี้พิมพ์ค่ะ
นัดสุดหล่อเหมือนเดิมเอ้ย
นัทสุดหล่อคิมิโนโตะนิโกนินัทเขาก็น่าใส่อ่ะเนาะนะคะบอกนัทบอกว่ารับงานพรีเซนเตอร์นะคะพรีเซนเตอร์เป็นนะฝากพวกเรา3คนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วเจอกันในรายการหน้ากับสัปดาห์หน้าวันนี้รายการของเรา Will Call You ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับรายการแบบใหม่แบบสับในโฉมใหม่ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย